ครับสวัสดีครับครับ วันนี้ก็ เราจะพามาดูวิธีการใช้เจียเมนเตนในการ แช่เมล็ดข้าวปลูกครับ ตอนนี้ วันนี้อยู่ในขั้นตอนของการเอาข้าวขึ้นนะครับ หลังจากแช่มาแล้ว24 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ก็มาดูที่นาของพี่พรหมนะครับ นาของพี่พรหมบ้านท่าแห่นะครับได้เนี่ย ของชายตอนนี้พี่พรหมสวัสดีครับพี่พรหม
ครับ
ตอนนี้ก็ ใช้สายพันธุ์ข้าวปลูกของตราซิโต้นะครับปลูกสายพันธุ์อะไรครับคุณพี่
49
49เนาะ49ตอนนี้พี่พรหมก็กำลัง อันนี้แช่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
วาง
เมื่อวานเนาะก็แช่เมื่อวาน24 ชั่วโมงครับ ก็คือ หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับ1 วันกับอีกหนึ่งคืน ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเอาข้าวขึ้นมาเพื่อที่จะทำการหมัก นะครับ ในช่วงขั้นตอนนี้แหละ เราจะทำการเอาเจียเมนเตนนะครับ มาทำการคลุกกับเมล็ดข้าวเพื่อทำการหมักต่อ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่พรหมเอาข้าวขึ้นมาจากการแช่ก่อนนะครับ เราแช่ โดยวิธีการแช่ลงในบ่อ ซึ่งเป็นวิธีการที่เกษตรกรใช้กันเยอะที่สุด นะครับ ก็คือแช่ลงในบ่อในบึงในหนองได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีหลายท่านทำเยอะไม่สะดวกที่จะลงไปในแช่ลงในอ่างหรือในถังนะครับ ก็ใช้วิธีการแช่ลงในบ่อเลย ระยะเวลาการแช่ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง ก็คือ 1 วันกับอีก 1 คืนนะครับ นี่ อันนี้ของพี่พรหมเองใช้ พันธุ์ข้าวปลูกกข49ตราซิโต้นะตราซิโต้นะเมล็ดพันธุ์นะครับ ครับก็ตอนนี้ทางพี่พรหมก็ได้เอาข้าวกข49ตราซิโต้ขึ้นมาจากบ่อเสร็จเรียบร้อยครบ10กี่กระสอบครับพี่
ครับ
13 กระสอบนะครับ13 กระสอบพี่พรหมจะหว่านอยู่ที่พื้นที่10 ไร่ นะพื้นที่10 ไร่เพราะว่า ฤดูกาลนี้เป็นเขตน้ำท่วมก็เลยอยากจะหว่านทีหน่อยนะครับ นะการหว่านทีจริงๆเนี่ย ทาง หลักการหว่านข้าวที่เหมาะสมนะครับ ก็คือทุก5 ไร่เราจะใช้6 กระสอบนะครับ ก็คือเพิ่ม5 บวก 1ทุก5 ไร่นะครับ แต่บางท่านก็อาจจะหว่านทีวันนี้นะอย่างของพี่พรหมก็ทีเพิ่มขึ้นอีก1 กระสอบนะเพราะจริง10 ไร่นี่จะใช้ประมาณ12 กระสอบ แต่พี่พรหมขออีกสักนิดหนึ่งเผื่อหนูเผื่อนกหน่อย นะฮะก็เราก็ในขั้นตอนนี้พี่พรหมก็กำลังเปิดกระสอบข้าวที่จะทำการ เอาเจียเมนเตนมาคลุกทางอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ การอะไรการหมาบ่
มาเขามาเขา
การหมาเข่านะครับมันหมาเข่านะครับ ก็จะเอาเจียเมนเตนผสมน้ำแล้วก็มาทำการหมาข้าวเลยนะแล้วก็ทำเอาพลาสติกคลุมไว้นะพี่นะ
แม่น
ใช่ไหมครับ แมนบอแมนบอ แมนเนาะ <laughs> นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเปิด กระสอบข้าวกข49ตราซิโต้นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเอาตัวเจียเมนเตนนะครับมาทำการผสมน้ำนะครับ ครับก็ตอนนี้พี่พรมเปิดกระสอบข้าว ไว้เรียบร้อยแล้วครับก็จะทำการผสมน้ำยาเจียเมนเตนโชว์หน่อยครับนี่พี่คนเตรียมเจียเมนเตนเปิดไว้เลยนะครับ ครับพี่ผมก็จะใช้เจียเมนเตนนะครับในอัตรา 20 ซีซี นะ20 ซีซีนะครับผสมเข้าไปน้ำ 20 ลิตร นะครับเพื่อที่จะไปหม่าข้าว1กระสอบนะครับ พี่ผมก็ตวงมาแล้วนะครับนี่น้ำยานะครับสวยงาม นะฮะสีเขียวมรกตนะครับ20 ซีซีนะครับผสมเลยนะครับ เทไปแล้วนะครับทำการ นะ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเดี๋ยวพี่พรหมก็จะทำงานคนให้นะครับแล้วก็จะเอาข้าวเนี่ยมาเรียกอะไรพี่นะมาบ่
มาเขา
เหมือนเรียกว่าการคลุกข้าวเนาะเอาน้ำที่ผสมน้ำยาเจียเมนเตนนะครับ
พอละ
ไปคลุกข้าวหรืออีสานบ้านเฮาเรียกว่าการหม่าข้าว เนาะหม่าข้าว นะครับสำหรับเจียเมนเตนก็จะ เอามาคลุกกับข้าวในขั้นตอนนี้เพราะว่าพี่พรหมใช้ข้าว แช่ในบ่อน้ำนะไม่ได้แช่ในถังก็เลยต้องเอามาหม่าทีหลังนะครับ หรือการเอามาคลุกทีหลังตอนนี้กำลังคนแล้วนะครับ เจียเมนเตน 20 ซีซีถึง 25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร นะครับไปผสมกับข้าว1กระสอบนะครับหรือว่าหม่าข้าว1กระสอบนะครับแล้วก็ทำการคลุมด้วยพลาสติกไว้ ในขั้นตอนตามปกติของเกษตรกรที่ใช้นะครับ พี่พรหมก็ตักมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ คลุกเลยนะครับพี่1กระสอบนะครับนะ นี่คลุกให้ทั่วเลยครับปลอดภัยไม่มีปัญหาครับ นี่พี่พรหมก็กำลัง เอาไปเทคลุกให้ทั่วข้าวเลยนะครับ เรียกการหม่าข้าวนะพี่เนาะ
เนี่ย
หม่าข้าวภาษาอีสานบ้านเฮานะ
ได้มันห่อหรอมา
หม่าข้าวนี่คลุกให้ทั่วให้ทั่วเลยนะครับหม่าข้าวให้ทั่วเลย นะครับ ครับอันนี้อัตราการใช้ของพี่พรหมนี่ก็คือ13กระสอบต่อพื้นที่10ไร่เราก็จะใช้เจียเมนเตนอยู่ที่20 ซีซี นะต่อน้ำ20 ลิตรแต่ถ้าเกษตรกรใช้10กระสอบต่อ10ไร่นะครับก็ใช้25 ซีซี นะครับต่อน้ำ20 ลิตรต่อข้าว1กระสอบนะครับ นี่พี่พรหมก็ราดไปแล้วนะครับเนี่ย ราดทั่วเลยนะครับเอามาทั่วถึงแล้วนะพี่นะ
ตัวไอ้ดอก
ทั่วเนาะ
ตัวแล้ว
ครับทั่วแล้วนะพี่นะ ครับนี่ นี่ก็เขาเรียกว่า
อ้าว
การผสมน้ำ20 ลิตรแล้วก็มาทำการคลุกข้าว1กระสอบหรืออีสานบ้านเฮาเรียกการหม่าข้าว
หมักข้าว
หม่าข้าวหรือหมักข้าวนะครับ
เสร็จแล้ว
หลังจากนี้เสร็จก็ทำการมัดแล้วก็เอาพลาสติกมาคลุมนะครับ
นี่กับ
อันนี้เราจะ ข้ามขั้นตอนรอจนกว่าจะเสร็จนะครับเดี๋ยวก็มาถ่ายทำอีกรอบหนึ่งครับอันนี้ก็พี่พรหมได้ทำการหม่าข้าวเรียบทุกกระสอบแล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาผ้ามาคลุม เอาคลุมเลยครับพี่พรหมครับเนี่ยคลุมเพื่อให้เกิดความร้อนจริงๆแล้วใครที่มีพลาสติกนะครับเป็นผ้าพลาสติกใหญ่กว่านี้ผืนกว่านี้ก็ ยิ่งอบให้มันร้อนเท่าไหร่ให้เกิดการอบเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะครับอันนี้ก็พี่พรมทำการเอาผ้ามาคลุมไว้เพื่อนผ้ามีน้อยเดี๋ยวคงจะไปเอามาเพิ่มอีกนะครับเพื่อทำให้ทำการห่อให้เกิดการอบ พออบนี้ก็จะเกิดความร้อนนะครับเกิดความร้อนเสร็จนี่มันอาจจะเป็นการทำลายระยะพักตัวแล้วตัวเจียเมนเตนเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ออกรากข้าวได้ดีนะนี่ก็เป็น ขั้นตอนปกติของชาวนานะเราจะหมักไว้ประมาณ2วันจนถึง3วัน นะครับถ้าอากาศไม่เย็นจัดนี่ก็เอาบางทีคืนเดียวก็เอาไปหว่านได้เลยนะครับอันนี้เราใช้เจียเมนเตนในการหม่าข้าวแล้วทำการ ห่อด้วยผ้า พลาสติกหรือผ้าห่มนะเพื่อให้เกิดข้าวนี่มีการอบเพิ่มความร้อนทำให้ออกรากได้ดีออกรากทุกเมล็ดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนปกติแล้วก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยต่อการใช้เจียเมนเตนในการ หม่าข้าวหรือคลุกเมล็ดข้าวนะครับเพื่อกระตุ้นการแตกรากแล้วก็ทำให้ข้าวนี่ตั้งตัวได้ไวนะครับก็เป็นอันเสร็จวิธีการใช้เจียเมนเตน แช่ชุบฉีดด้วยเจียเมนเตน